สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน นัท มีเรียเผยปมในใจในวันที่สามีนอกใจ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่แต่งงานกันมาหลายปีแต่ความรักของทั้งคู่ก็ยังดูหวานหยดสุดๆและล่าสุดอั้ม อธิชาติควงภรรยาสุดที่รักนัท มีเรียมานั่งพูดคุยเปิดใจถามว่าอั้มมีเรื่องทำให้นัทห่วงบ้างไหมนัทตอบว่าอยู่กันมาจะไม่มีเรื่องหวงเพราะเขาไม่นอกลู่นอกทางกลับบ้านเป็นเวลาถามว่าเรื่องการมีเบบียังดำเนินการต่อหรือเปล่านัทตอบว่าถอยแล้วค่ะอยู่บนความเข้าใจแล้วเราเต็มที่สุดๆแล้วและตอนนี้ก็มีความสุขกับชีวิตมากแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำทุกอย่างสุดความสามารถของเราแล้วเราจะไม่เสียใจทานยาทุกอย่างวิทยาศาสตร์แต่ไสยศาสตร์ไม่เคยทำนะแค่สวดมนต์ไหว้พระอั้มตอบว่าบางคนบอกว่าอยากมีลูกต้องไปเอาของเด็กมาคือที่บ้านจะมีโกดังสำหรับของเด็กเพราะจะเอามาเต็มไปหมดนัทพูดต่อว่าไปเอาของแอปมาแล้วแอปไม่รู้นัทเอามาจริงๆเอาผ้าอ้อมน้องมาอั้มพูดต่อว่าพอเขากลับมาบ้านเขาก็ตื่นเต้นดีใจนิดนึงดึงออกมาแล้วพูดว่าดูนี่สินี่เอาของน้องปีใหม่มาถามว่าอ้ำกับนัทพยายามทุกอย่างในวันที่น้องไม่อยู่เป็นวันเดียวกับที่แม่ของนัทก็จากไปนัทตอบว่าใช่ก็เป็นวันเดียวกันเลยวันนั้นเราไปฟังผลว่าติดไม่ติดเพราะมีตัวอ่อนตัวสุดท้ายแล้วพอไม่ติดก็เสียใจมากทั้งคู่นัทร้องไห้หนักมากเพราะเป็นความหวังสุดท้ายแล้วประมาณสี่ทุ่มกว่าๆน้องที่เฝ้าคุณแม่ก็บอกว่าคุณแม่จะไปแล้วในวันนั้นเลยก็เสียใจวันนั้นเลยในวันนั้นก็มีโอกาสได้คุยกับแม่บอกแม่ไม่ต้องห่วงนะมันไม่มีน้ำตาสักหยดทุกคนดูแลนัทอย่างดีมันทำให้เราเข้าใจว่าความทุกข์ยากของมนุษย์ความอยากเป็นแม่อยากให้ใครอยู่กับเราความอยากทำให้เราเป็นทุกข์พอไม่ทุกข์วางได้นัทคิดได้จากการเสียมันสามารถสอนอะไรเราได้เยอะทำให้เราเข้าใจพอวางได้ก็มีความสุขกับชีวิตเป็นบทเรียนที่โหดแต่ก็ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นและโชคดีที่มีครอบครัวอยู่เคียงข้างมาตลอดถามว่าอ้ำเคยมีกิ๊กจริงเหรอเจ้าตัวตอบว่าจริงเคยผู้ชายมีอยู่แล้วแต่ไม่บอกนะว่าก่อนแต่งหรือหลังแต่งก็คือตกลงกันว่าห้ามมีอีกจบถ้ามีครั้งแรกคือคนเรามันมีผิดพลาดกันได้ครั้งที่สองก็ให้อภัยแต่ถ้ามีอีกครั้งที่สามคือจบแต่สำหรับดิฉันครั้งนี้คือไม่ให้แล้วก็คือหมดโควต้าแล้วแต่คือไม่อยากลงรายละเอียดลึกเพราะถือว่ามันคืออดีตแล้วไม่น่าเชื่อว่านัทเป็นสายมูเตลูเหมือนกันเอาดวงอ้ำไปดูด้วยว่าเป็นเกย์หรือเปล่านัทตอบว่าต้องเล่าก่อนเมื่อก่อนนัทไม่ได้สนใจเขาอยู่แล้วพอเริ่มเข้ามาคุยมันก็มีกระแสข่าวเข้ามาเท่าที่ดูไม่น่าใช่หรือบางทีถ้าเก็บไว้อาจจะหมกไว้หรือเปล่าคนเรามันก็ต้องเช็คเอาให้ชัวร์เสร็จแล้วไปถามอาจารย์ที่นับถือเขาดูดวงเขาบอกคนนี้ไม่เป็นแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์คือเช็คไม่ใช่อาจารย์เดียวมีหลายอาจารย์ก็เชื่อหมอในระดับหนึ่งก่อนแต่ว่าเราต้องศึกษาด้วยตัวเราเอง ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ